สวัสดีค่ะบรรดาภรรยาทั้งหลาย ขอพวกเราตั้งอารมณ์ให้มั่นคง อธิษฐานต่อองค์พระบิดาเจ้า ในเรื่องอดีตของสามี ขอขอบพระคุณในการแบ่งปันคำอธิษฐานนี้จากคุณสตรอมี โอมาเดียน พลังอธิษฐานของภรรยาบทที่ 19 อธิษฐานเผื่ออดีตของสามี ข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐานขอพระองค์ช่วย เอ่ยชื่อสามีของท่าน ให้สามารถลืมอดีตของเขาได้อย่างสิ้นเชิง โปรดปลดปล่อยเขาจากสิ่งใดก็ตามที่ยึดเขาไว้ โปรดช่วยเขาให้ทิ้งการกระทำและวิธีคิดแบบเดิม ที่ทำให้เขาติดอยู่ในอดีต ขอให้วิญญาณจิตของเขาเปลี่ยนใหม่ เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 22 และ 23 โปรดขยายความเข้าใจของเขา เพื่อเขาจะรู้ว่าพระองค์ทรงทำให้ทุกสิ่งใหม่แล้ว วิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 5 โปรดสำแดงให้เขาเห็นถึงวิธีการที่ใหม่สด และได้รับการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นวิธีที่จะรับมือกับสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้น โปรดประทานพระทัยของพระคริสต์แก่เขา เพื่อเขาจะสามารถแยกพระสุรเสียงของพระองค์จากเสียงของอดีตได้ เมื่อเขาได้ยินเสียงของอดีต ขอทรงช่วยเขาให้สามารถลุกขึ้นและปิดเสียงนั้นด้วยความจริงจากพระวจนะของพระองค์ หากในอดีตเขาเคยถูกปฏิเสธหรือได้รับความเจ็บปวด ลูกขอให้เขาอย่าได้ยอมให้สิ่งเหล่านั้นบดบังสิ่งที่เขาเห็นและได้ยินในขณะนี้ ขอทรงเทการอภัยลงในหัวใจของเขา เพื่อความขมขื่นใจ ความเสียใจ การแก้แค้น และการไม่อาจให้อภัยผู้อื่นได้นั้น จะไม่สามารถเกาะกินใจเขาอีก ขอให้เขาถือว่าอดีตเป็นเพียงบทเรียนในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เครื่องนำทางในชีวิตประจำวันของเขา หากอดีตนำมาซึ่งความทรงจำที่ไม่ดี ลูกทูลขอให้เขาลืมมันเสีย และนำชีวิตชีวาออกมาจากอดีตให้จงได้ ขอทรงพันแผลใจของเขา สดุดี 147 ข้อ 3 ฟื้นจิตวิญญาณของเขา สดุดี 23 ข้อ 3 ทรงช่วยให้เขาทิ้งอดีตได้ เพื่อเขาจะไม่มีชีวิตจมอยู่กับอดีต แต่เรียนรู้จากมัน ออกมาจากมัน และก้าวไปสู่อนาคตที่พระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับเขา ลูกอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน อย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อน ดูเถิด เรากำลังกระทำสิ่งใหม่งอกขึ้นมาแล้ว เจ้าไม่เห็นหรือ เราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง อิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 18 และ 19 เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 17 ท่านจงทิ้งตัวเก่าของท่าน ซึ่งคู่กับวิถีชีวิตเดิมนั้นเสีย อันจะเสื่อมเสียไปสู่ความตายตามตัณหาอันเป็นที่หลอกลวง และจงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่ และให้ท่านสวมสภาพใหม่ ซึ่งทรงสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระเยซู ในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ที่แท้จริง เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 22 และ 24 เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 16 พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขา ความตายจะไม่มีอีกต่อไป การคร่ำครวญ การร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว วิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 4 ด้วยฤทธิเดชานุภาพและพระวจนะของพระเจ้า ขอทรงเข้ามาชำระล้าง นำสิ่งเก่าๆให้ผ่านพ้นล่วงไป และนำแต่สิ่งดีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคู่สมรสของท่าน